สวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับว่าวันนี้ผมมาโปรโมท channel นะครับ โปรโมท channel คนหนึ่งนะครับ ก็เขารับทำ skin นะฮะ เดี๋ยว กันนะครับ กันได้เลย นี่ครับ เขียนว่า รับทำ intro ฟรีแล้วแต่ แล้วฟรีแล้วแต่ นะครับ ก็อันหนึ่งนะโปรโมท channel ผม หรือเขานะฮะกี่ sub ก็ได้ เม้นว่าตัวอย่าง อันนี้เม้นว่านะครับ ตัวอย่างนี่คือตัวอย่างนะ โปรโมทแล้ว หรือโปรโมทแล้วครับโปรโมทแล้วค่ะ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะฮะตามด้วยชื่อของคุณแล้วก็ตามด้วยหมายเลข intro 3รอครับ 4อย่าเร่ง 5ไม่มี คือ 5นี่คืออะไรครับ ไม่มีคืออะไรครับ ผมยังงงเลยครับ ช่างแม่งครับ ก็เม้นเลยนะฮะช่างแม่งครับ ก็อันนี้ไง นี่ไม่ใช่ ก็นะครับ ไปติดตามให้เขาด้วยนะครับ ตอนนี้เขามี244คนแล้วนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆฮะ ชิปหายชิปหาย ตาฟ้าเกอร์ นี่ฮะดูฮะ ดูฮะดูฮะ มองไม่เห็นเนาะก็ใส่คลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เขาด้วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะใส่คลิปนี้นะบ๊ายบายครับว้าว